ชมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทรงเขียวผ้าด้วยนะคะ เอมี่จะมาติดตามตัวเลข สูตรหวยลาวเซียนใบ้นะคะตอนนี้เพิ่นกำลังตัดผมอยู่นะคะ แล้วก็มีท่านผู้ชมกะฝากเงินมาให้เพิ่นอยู่นะคะท่านผู้ชมแอดมินกะจะเอาให้ลุงเซียนเพิ่นอยู่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะคะโอ้
กำลังตัดผมอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ลุงวะ <laughs> ตอนนี้เซียนเพิ่นตัดผม
เป็นทั้งเซียนเป็นทั้งช่างอันดับหนึ่งนะคะตัดผมเนาะ ตัดแล้วก็จะเป็นบาวเด้อเป็นมา แบบสนอ
มาตายย่ำนี่
เบิ่งคะ
ฮะ ตายยังย่ำนี่แต่ก็ตัดผม
ไปถ่ายลงเลยเด้อ
สวยเลย
นี่นะคะท่านผู้ชม
นั่งรอนะคะ
เดี๋ยวเบิ่งเซียนกัน
อาบแดดรอบ
เดี๋ยวฉันตัดผมกัน จะเลือกทรงผมหรอบอก ฮะ เลือกทรงผมไป นี่บอกทรงผมนะคะเออ นี่นะคะท่านผู้ชม ไปเบิ่งอีกรอบกันนะคะเบิ่งบรรยากาศเซียนมันตัดผมกันเด้อ
เสียเหล็ก
เซียนเหล็ก
สุดยอดเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมเซียนเพิ่นวาดเองเด้อนะคะ
อ่า
นี่ซื้อเพิ่นอภิศักดิ์
ค่ะ อ
เพิ่นืวาดเองนะคะนี่มันเป็นมันเป็นมีศิลปะนะคะ
ม ป้าโทษ
นี่เพิ่นก็วาดเองนะ มันเป็นสร้างวาดเพิ่นเป็นเพิ่นวาดด้วยขีดถ่านไฟก้อนเดียวนะคะอันดับแรกของเพิ่นแม่เพิ่นว่าบอกให้ฟังนะคะท่านผู้ชม
ป้า ป้า
อันเพิ่นเอาขี้ถ่านไฟก้อนก้อนนึงมาวาดอยู่ข้างเถียงนานะคะเพิ่นก็ มีศิลป์บ่มีผู้ใดบอกเพิ่นนะคะเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเด้อนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นได้หนังสือ
ท่านผู้ชมค่ะ ป้าขอเพิ่นเพิ่นจะให้บ่เนาะนี่
เพิ่นวาดรูปละห้าร้อยรูปเท่าใดก็บ่รู้
ป้า ขอซัก อะไร
ชมเซียนเพิ่นตัดผมก่อนนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวรอ รอเซียนคำนวณหวยนะคะ
เป็นบาทเองนะคะ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆร้านตัดผมเพิ่นจะเข้าหนึ่งเด้อนะคะท่านผู้ชม
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
มารับชม ภาพเหมือน เซียนวาดเองนะคะ ดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเซียนเพิ่นมาแล้วเด้อนะคะเพิ่นตัดผมแล้วล่ะ <laughs> เขาก็มารอติดตามนะคะสูตร สูตรเอ่อ
มานั่งเกิบ
นี่นะคะเซียนใบ เพื่อนนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเลขเซียนสุดอันอันมาเบิ่งกันนะ นี่นะคะตัวอย่างเลขเซียนเด้อนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเอามา
สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีครับเอ
เพิ่นเอามาอัน
อ
เพิ่นเอามาให้เฮาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
เราได้ยินอยู่
เพราะว่านี่เจ็ดเจ็ดเพิ่นเข้า เลขวินบ่เข้านะคะท่านผู้ชม อืมเพิ่นว่าเจ็ดเข้าเจ็ดตัวเดียว <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะคะเพิ่นก็เข้าอยู่เจ็ดเจ็ดเนาะ เอาก็เบิ่งงวดต่อไปนะคะ
เมื่อย วิธีคำนวณของเพิ่นเด้อ อืมมือบัง
จะได้เนาะบ่ะ ตัวอย่างของเพิ่นเนาะเขาจะมาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
สูตรเด้อวิธีทำเพิ่น หวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่สิบหกเด้อท่านผู้ชม เขียนวันที่บอกเพิ่นนะเอาเขียวมือวางมา
กำลังคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขนะคะ สังเกตเลขเซียนเด้อนะคะ อ่ามันก็หลายตัวอยู่แต่ว่าก็ต้องจับเอานะคะบางเทื่อก็ผู้ใดมีโชคก็จะถูกนะคะ เพราะว่าผู้ใดดวงดีเนี่ยเบิ่งก็สิซื้อตัวนี้ตัวนั้นเลือกซื้อก็
อืม
ไปไปเลือกถูกตัวบ่ถูกก็มีนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้นะคะผู้ใดอันเลือกบ่ถูก นี่เด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะงง
เขียว หนึ่งหกเออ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  วันจันทร์สิบหกตรงกับวันจันทร์ตรงกับหวยใหญ่น้ำนะคะ เลขไทย อืม เลขลาว หวยลาวนะคะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวเด้อหวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนา
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วในโทรศัพท์เพิ่น
เพิ่นหมุนไว้แล้วเนาะ เพิ่นหมุนไว้แล้ว ไปไป โอ้คนละโยกเยกโยกเยกอยู่แม่เอ้ย
เด่นหาร่องศูนย์เด้อนะคะท่านผู้ชม เป็นการสามตัวแตกอีหลีงวดนี้นะคะมีร่างสังหรณ์ <laughs> เลขเซียนเพิ่นงาม แล้วก็ มันก็เข้ากันกับเลขอันแอดมินคือกันนะคะท่านผู้ชมก็เอาสูตร สูตรเจ้าของเฮ็ดมาแล้วก็มาเข้ากับกับเซียนก็ดีใจนะคะเพื่อจะได้ตรงกัน แปดห้าสี่ เอามันแม่นเด้อเซียนงวดนี่ท่านผู้ชมเพิ่นรอรับชมเจ้า เว้าอยู่ผู้เดียวล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ค่อยได้ยิน
อืม <laughs> หวยลาวพัฒนาเด้อค่ะท่านผู้ชมวันที่สิบหกเด้อ เลขเด่นเพิ่นกะหานะคะท่านผู้ชมค่ะ มีหาเจ็ดหาสี่ สามตัวสี่เจ็ดห้าแปดห้าสี่เจ็ดสามสี่ โอ้สี่เจ็ดแปดห้าเจ็ดสาม
เพิ่นเฮ็ดเอียงก่อน เลขสี่ตัวเพิ่นนะน่าจะแตกนะคะท่านผู้ชมก่อน
ห้า แปดเจ็ดสามสี่
แคปหน้าจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมอ่า แคปหน้าจอไปก่อนนะคะ เลขเสี้ยนหนาจับตานะคะท่านผู้ชมงวดนี้เพราะว่าเลขเสี้ยนเข้ามาหางวดติดนะคะ เข้ามาตั้งแต่สามเก้าก็หกแปดนะคะหนึ่งสามหาศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ รอเบิ่งนะคะว่างวด ต่อมานี่ขอให้แตกเด้อขอให้เขาเด้อเซียนเด้อ เลขเจ้านะคะท่านผู้ชม
ร่องเพิ่นก็บ่ทันได้เขียนให้นะคะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเนาะ
งวดบางหันเพิ่นขีดเจ็ดเจ็ดเด้งวดบางหัน
อื
นี่เจ็ดเจ็ดเพิ่นกะเพิ่นกะเน้นให้เจ็ดเจ็ดนี่งวดบางหัน
ม หาเจ็ดเด้อนี่เพิ่น
นี่เห็นไหม
อืม อืมเพิ่นว่าเข้าเข้า
สังเกตมันบางเที่ยเพิ่นบ่กล้าให้ บาง
ตาย
ท่านผู้ชมบางคนก็ก็ถูกก็มีนะคะคันดวงดีเลือกถูกนะคะ
อย่ายันแค่ลูก ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แปดสี่ สี่เจ็ดห้า เจ็ดสามสี่เนาะ เจ็ดสาม สี่เจ็ด
ก็จะเอาสองงวดมาชนมาให้เทเบิงนะคะว่า จะมาตัวใดนะคะโอ้เลขสี่ตัวนะคะ รุ่นสี่ตัว
เจ็ดหกสามสี่
เออ เพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นนะคะ
สามสี่
ตัวนี้จังซี่
ล่อง ล่อง เด็กล่อง
อืม อืม
อืม
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมตัวเลขเพิ่นเลขเด่นเพิ่นนั่นนี่นะคะที่เพิ่นขีดถูกไว้ เพิ่นคำนวณตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเลขเพิ่นเข้าเพิ่นส่งไลน์ไปบอกแอดมิน นะคะโอเค
เลขร่องเนี่ย ไอ้เขียว
นี่ดีแล้วก็เขียนไว้นี่ดีเด่นร่องอ่ะอันนี้คือบ่ได้เติม
บ่ทันได้ใส่เออนั่นล่ะ อ่าฮะ
<laughs> อย่าลืมนะคะ แปดโอ
แปดนั่นว่าแล้วอู้ย
้ ห้าแปดก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชม
ตรงกัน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 
ว่านี่แปดหาเพิ่นมีนี่หว่าเนาะ โอ้นะคะท่านผู้ชมเลขเซียนเพิ่นสวยเด่นมากค่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่เด้อวิธีทำ
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
อืมอืม อืม เออเออเออ
เออ
เชียด
นี่นะคะงวดนี้เพิ่นมั่นใจ นี่นะคะมันมั่นใจเออเออ นี่สิครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
สี่สี่ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมมาเสียมจะสี่ตัวใด โอ้สามตัวเพิ่นนะคะแล้วก็ อัน อันนี้คือเด่นร่องบ่เนี่ยคือจังได โอ้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เลขเซียนเพิ่นนะคะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะคะท่านผู้ชม อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะเลขเซียนเพิ่นเด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมหาเจ็ด เด่นหาร่องแปดนะคะตัวร่องแปดสี่แต่ว่าเด่นสุดๆคือ อ่าตัวอยู่ข้างล่างนี่นะคะท่านผู้ชม แปดห้าสี่เจ็ดสามสี่ สี่เจ็ดห้านะคะสี่เจ็ดแปดห้าแล้วก็อันนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ